เราจะไปทำการล้างชามกันแต่ว่าแบตเตอรี่ในคอมพิวเตอร์หมด <laughs> แล้วประจวบเหมาะกับ เจ็บตา <laughs> พิมเสน และดูดีด้วย <laughs> ห้องห้องไม่มีตังค์ให้เน้นไป เรียบหรูและดูดี <laughs> ไม่มีตังค์ให้ไปแนวเรียบหรูและดูดี พอหวานว่าเรียบเรียบไว้อะ <laughs> ไม่รู้แล้ว เออได้เลยบอกกันกระดออะไรเนี่ย เพราะมึงเพราะมึงจะคิดแบบนี้อ่ะใช่ปะว่าจะมีคนบอกว่าเฮ้ยยังไม่มีมึงก็ไม่ต้องไปบอกเขาเขาก็ช่วยมึงไม่ได้อยู่แล้ว อีกคนนึงบอกว่า คนเขาบอกว่า อะไรวะ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีตังเข้ามาเลย มันไม่ใช่ <laughs> เออตลก คือตลกไอ้เหี้ยมีตังค์ เซลของแบรนด์เนม ไม่มีตังค์เซลของแบรนด์เนม ไอ้ทางออกของมึงด้วย โอ้ยไม่เคยมองขึ้นไปบนบ้านเลยเนี่ย ว่าจนยังไงเนี่ย มองเข้าไปเนี่ย มองเข้าไปดิบ้านมันไม้นะเว้ยมึงไม่ดูเลยเนี่ย เออ อ้าวกูปกติกูก็ไม่ซื้อหรอกคอมพิวเตอร์แม็กเนี่ยกูบอกเลย เพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะกูต้องคิดถึงแบบว่าอ่ะลองคิดดูสั้นๆว่าคนที่มีคอมพิวเตอร์แม็กจะต้องทำไม จะต้องรู้ว่ามันมีวิธีดาวน์โหลดยังไงซึ่งกูมีภาวะจิตใจที่หูกูมาเนี่ยไม่ปกติใช่ไหมแล้วกูเอาเอาเอาความเป็นจริงกูจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยเงินดอลลาร์ได้ยังไงเอ้ามึงคิดดิมึงคิดมึงคิดถึงความเป็นจริง ไม่มีทางที่กูจะมีได้อยู่แล้วอีเหี้ยฉันกล้าพูด <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> เพราะคนมีตังค์เขาเลี้ยงอยู่อ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูทำตัวเหมือนมึงใครจะไม่ตากรุณาปานีกูด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยดูเล่จีแม่งดูเล่จริงๆ ไปดูดิอยากดูหลุยแท้มันจะน่ารักน่ารักหน่อย มันเขาเรียกว่าไอ้ ตัดเย็บแบบละเอียดแบบ แบบมีกรอบมีสัดส่วนเรียกว่างานปานีต งานปราณีตแบบว่า ถ้าถ้าฉลาดจริงๆอ่ะจะรู้ว่าของบนห้างจะแบบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฉลาดอย่างฉันเนี่ยฉลาดจริงๆ <laughs> จะรู้ว่างานปานีตนะมันคืองานของบนห้างอะงานที่อยู่บนห้าง อะห้างอะไรก็ได้ปะ ส่วนใหญ่จะเป็นห้างในเครือของเดอะมอลล์นะเท่าที่เคยเดินแล้วก็พารากอนนี่ก็เคยเห็นได้ยินมาว่าเขาจะขายพวกกระเป๋าหลุยอะพวกหลุยวิตอง ลายแผนที่แต่แต่ในความเป็นจริงแบบชอบสันนิษฐานว่าที่ถ้าเราลองถืออะไม่น่าเกินไม่น่าเกินเดือนหรือสองเดือนจะแล้วมันจะเจ็บใจเหมือนเหมือน ไอโฟน อะเหมือนแบบว่าพอขายทิ้งปั๊บซื้อสองหมื่นแต่ขายครึ่งหนึ่งราคาครึ่งหนึ่งแบบนั้นทำให้เกิดอาการแบบว่าอารมณ์เสียขึ้นมาแล้วก็แช่งมันอีกทั้งที่เราเป็นคนซื้อแล้วเอาไปขายอ่ะเออเหมือนว่าเก็บเงินไม่เคยได้เลยประมาณนี้นะเก็บเงินไม่เคยได้ไม่เคยอยู่สักที ก็ กลับมาสูงสุดสูงสุดอยู่สามัญเหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้หมายถึงว่ากูอยู่แบบนี้ไม่ได้ บอกว่า เนี่ยดูดิ ตัดผมไม่เท่ากัน แล้วเรื่องอะไรดีกระเป๋าใช่ปะซักซักก็คือใส่น้ำยาเดตตอลลงไปในกระเป๋าด้านในด้วยว่าเงินมันมีเชื้อโรคอะ <laughs> เพราะว่าถ้าเรามีแนวทางเราน่าจะไม่พลาดอย่างเช่นแบบว่าแนวทางความสะอาดใช่ปะก็ประมาณนี้นะน่าจะไม่พลาดไปกับของแพงๆมากไงเข้าใจปะ แพงจริงๆใส่เข้าไปได้ไงวะเนี่ย โดนดูถูกอีกจ้ะถ้าถ้ากูกูกูรู้เลยเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการปั๊บด่ากระจุยทำไมอ่ะ ก็พนักงานเงินเดือนอะ นักข้าราชการก็เงินเดือนนะ ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจอะเงินเดือนทั้งนั้นเลยนะ เออแต่ก็มีสะพายหลุยปะมึงลองดูนี่มีใครสะพายหลุยปะ ไม่มีต้องระดับ อะไรนะอ่านมา manager senior อย่างงี้ต้องไล่แม่งออกให้หมดเลย